ส่วนวันนี้เองนะครับทางอธิบดีกรมธนารักษ์นะครับก็ลงพื้นที่ครับไปตรวจสอบการจัดระเบียบคลองลาดพร้าวนะครับแล้วก็มอบสัญญาเช่าที่ดินด้วยครับให้กับประชาชนที่เขาได้รับผลกระทบนะครับจากการจัดระเบียบคลองลาดพร้าวเพื่อที่จะทำเขื่อนป้องกันน้ำท่วมของทางกรุงเทพมหานครนะครับเริ่มต้นนะครับชุมชนนำร่องนี่มีสี่แห่งด้วยกันอยู่ที่เขตสายไหมและก็เขตจตุจักรระยะเวลาเช่านะครับมีสามสิบปีก็ทำให้ประชาชนในพื้นที่เองเขาก็เริ่มที่จะพอใจมากขึ้นนะครับถือว่าเป็นการเช่าที่ถูกต้องตามกฎหมาย
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
หลังจากที่ผ่านมานี่ก็ถูกปัญหารื้อไล่ที่กันนะครับหลังจากมีการเข้าไปก่อสร้างบ้านลุกล้ำพื้นที่ลำคลองนะครับวันนี้คุณจากกิจพาราพันธกุลอธิบดีกรมธนารักษ์รวมถึงคณะนะครับก็เดินทางลงพื้นที่ชุมชนศาลเจ้าพ่อสมบุญชุมชนเพิ่มสินร่วมใจเขตสายไหมรวมถึงชุมชนหลังกรมวิทยาศาสตร์เขตจตุจักรครับไปมอบสัญญาที่ดินนะครับเป็นสัญญาเช่าที่ดินราชพัสดุซึ่งกรมธนารักษ์นั้นดูแลให้กับประชาชนในชุมชนต่างๆวันนี้เองก็มีมวลชนนะครับจากเครือข่ายพัฒนาสิ่งแวดล้อมและชุมชนคูคลองเข้าร่วมประมาณสักสามร้อยคนด้วยกัน การดำเนินการของกรมธนารักษ์นะครับก็เป็นไปตามนโยบายของรัฐบาลคือทางภาครัฐเองเขาต้องการจัดระเบียบสิ่งก่อสร้างที่อาจจะไปลุกล้ำแม่น้ำลำคลองนะครับมีการพัฒนาที่อยู่อาศัยริมลำคลองที่อาจจะไม่ถูกต้องตามกฎหมายก็จะต้องไปจัดระเบียบเพราะเขาก็มีแนวคิดนะครับจะสร้างเป็นเขื่อนคอนกรีตป้องกันน้ำท่วมที่คลองลาดพร้าวและทางกรมธนารักษ์นะครับก็มีนโยบายนำที่ดินที่พ้นจากแนวก่อสร้างนี่แหละครับมาให้ประชาชนเช่าอยู่เป็นเวลาสามสิบปีค่าเขาคิดค่าเช่านะครับอัตราตารางวาละ
ค่ะ
หนึ่งบาทห้าสิบสตางค์ต่อเดือนนะครับภายใต้โครงการบ้านมั่นคงครับ
ค่ะพอเห็นอัตราการเช่าแล้วก็ระยะเวลานะคะชาวบ้านเนี่ยก็ถือว่าพอใจเลยค่ะเพราะว่าแนวทางตามเส้นทางคลองลาดพร้าวมีทั้งหมดถึงเก้าชุมชนนะคะจะต้องมีการตั้งกลุ่มออมทรัพย์เพื่อเป็นทุนสร้างบ้านค่ะเนื่องจากพื้นที่ดังกล่าวเนี่ยมีชุมชนจำกัดแล้วก็ต้องรื้อถอนออกสร้างใหม่ทั้งหมดเลยนะคะปัญหาเรื่องน้ำท่วมซึ่งตอนนี้ถือว่าคลองลาดพร้าวจะเป็นจุดหนึ่งนะคะที่มีการสร้างเขื่อนแก้ไขปัญหานี้เป็นโครงการที่มีการวางแผนมานานแล้วค่ะก่อนหน้านี้ชาวบ้านตามชุมชนคลองลาดพร้าวเนี่ยไม่ต้องการให้เกิดขึ้นเพราะว่าไม่มีการเจรจาพูดคุยทำความเข้าใจให้ชัดเจนระหว่างภาครัฐและก็ชาวบ้านจนกระทั่งมีทางออกก็คือการเช่าที่ราชพัสดุออกมานี่แหละค่ะทำให้มีการเดินหน้าจนสามารถลงนามสัญญากันได้จริงชาวบ้านเชื่อมั่นมากขึ้นนะคะเพราะว่าได้รับที่ดินที่ถูกต้องตามกฎหมายและหลังจากนี้ก็สามารถเดินหน้าขับเคลื่อนเศรษฐกิจด้วยการจะสร้างตลาดน้ำค่ะตรงนี้ก็จะสร้างเรื่องการท่องเที่ยวสร้างรายได้ให้กับคนชุมชนต่อไปต่อไปศักยภาพที่เห็นตรงนี้จะเปลี่ยนไปเลยนะคุณอัชวินก็คือจะกลายเป็นบ้านที่อยู่ถัดเข้าไปในริมคลองอีกจะไม่เกยริมคลอง
ครับ คือไม่ลุกล้ำพื้นที่ลำคลองแล้วครับ
ใช่ค่ะแล้วก็จะมีเรื่องของชุมชนที่เป็นการสร้างรายได้ให้เขาด้วยนะคะอันนี้ก็ทัศนียภาพก็ดีขึ้นด้วยค่ะ
สวยงามมากขึ้นนะครับหลังจากที่ผ่านมาชาวบ้านเองอาจจะไม่เข้าใจกับหน่วยงานภาครัฐนะครับแต่หลังจากลงไปจัดระเบียบแล้วนะครับน่าจะเข้าอกเข้าใจกันมากขึ้นนะครับเป็นคืนสภาพทัศนียภาพที่สวยงามนะครับในพื้นที่ลำคลองลาดพร้าวแล้วก็เป็นการป้องกันปัญหาน้ำท่วมในระยะยาวด้วย
ใช่ค่ะ อ่า ค่ะ ค่ะ ใช่